สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตามเสียงพุทธมณฑลกับดิฉันบุษรากรวิชัยดิษฐ์ค่ะ รายการตามเสียงพุทธมณฑลจะออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราได้เกียรติรับเชิญจากพิธีกรคู่มาด้วยนะคะ ขอต้อนรับคุณพิสิทธิ์คล้ายสอนเจริญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็พบกันตอนเช้ายามเช้าด้วยบรรยากาศของพระพุทธศาสนาซึ่ง
ค่ะ
วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญเช่นกันนะครับคุณบุตรนะครับ
ใช่ค่ะค่ะสำหรับงานที่เราจะมาพูดในเรื่องของกิจกรรมของสำนักงานพุทธมณฑลนะคะถือได้ว่าคือเราสองคนเองก็ไม่ได้มีความรู้ที่เข้มข้นเนาะแต่วันนี้เราได้รับเชิญมาจากผู้อำนวยการสำนักงานพุทธมณฑลนะคะขอต้อนรับค่ะท่านผู้อำนวยการนะคะท่านวรเดชช่างบุค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะงานที่กิจกรรมสำคัญที่ใกล้จะเกิดขึ้นมาในไม่กี่วันนี้นะคะนั่นก็คือวันเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในส่วนนี้ถือว่าทางสำนักงานพุทธมณฑลเองก็ได้จัดขึ้นมาเช่นเดียวกันใช่ไหมคะท่าน
ครับ
ครับคืออย่างนี้ครับ ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านผู้ชมนะครับว่า
ค่ะ ค่ะท่าน
การจัดงานวันเฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ยที่จัดที่พุทธมณฑลเนี่ย
ค่ะ
สำนักงานพุทธมณฑลเนี่ยไม่ใช่เป็นหน่วยงานที่ต้องจัด
ค่ะ
โดยพละการ
อืมค่ะ
ได้รับอนุญาตได้รับการเห็นชอบจากองค์กรของคณะสงฆ์
เอา
ซึ่งเราเรียกว่ามหาเถรสมาคมครับคือมหาเถรสมาคมเนี่ยมันเป็นไปตามกฎหมายคณะสงฆ์
ครับ ครับ
หมายถึงว่าคณะสงฆ์จะจัดกิจกรรมอะไรที่มันเป็นงานใหญ่ๆเป็นงานเกี่ยวกับในหลวงอะไรเนี่ยคณะสงฆ์จะต้องเข้าที่ประชุมและเห็นชอบให้จัด
ครับ
อย่างวันเฉลิมวันที่สามถึงเจ็ดของทุกปีนะก็จะเข้าสู่ที่ประชุมมหาเถรสมาคมแล้วก็จะเห็นชอบให้จัดกิจกรรมในพุทธมณฑลนะ
ค่ะ
ซึ่งในปีนี้เองเนี่ยมหาเถรสมาคมก็ได้มีการประชุมแล้วก็เห็นชอบให้จัดแล้วก็กำหนดเลยนะครับว่าให้จัดยังไงบ้างครับอย่างผมขออนุญาตนำเรียนนะครับว่าท่านก็บอกว่าให้จัดงานปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติณพุทธมณฑล
อ๋อ อืม
ให้ในหลวงในวันที่สามถึงวันที่เจ็ดธันวาคม
อ๋อ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับแล้วก็บอกว่า ให้อาราธนาพระสงฆ์จำนวน สองพัน รูป มาร่วมกับประชาชนอีก สองพัน คน
อืม
ให้มาจัดปฏิบัติธรรมที่พุทธมณฑล
ค่ะ
แล้วท่านก็ยังมีมติต่อไปว่าไอ้ สองพัน รูปเนี่ยพระจะมาจากไหนบ้าง
ค่ะ
ครับ
บอกว่าเนี่ยให้เจ้าคณะภาคหนึ่งภาคสองภาคสิบแปด ภาคหนึ่งภาคสองภาคสิบห้าภาคสิบสี่นิมนต์พระสงฆ์ภาคละสามร้อยรูป อันนี้เป็นเป็นมติเลยนะเพราะนั้นเจ้าคณะภาคที่อยู่ต่างๆอย่างเช่นภาคหนึ่งภาคสองภาคสิบสี่ภาคสิบห้าก็จะนิมนต์มา ภาคละสามร้อยรูปสี่ภาคก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อย รูป แล้วก็ท่านก็มีมติบอกมาว่าให้เจ้าคณะกรุงเทพมหานครสมุทรปราการนิมนต์พระสงฆ์ร่วมปฏิบัติธรรมอีกเจ็ดสิบรูป แล้วก็มีมติออกมาอีกว่าให้เจ้าคณะกรุงเทพมหานครเนี่ยนิมนต์พระสงฆ์ร่วมปฏิบัติธรรมจำนวนร้อยรูป คือคือคือคณะสงฆ์เราจะมีมีหลายมีหลายสังกัดนะเพราะว่ากรุงเทพมหานครแล้วก็บอกเลยไปอีกว่าคณะสงฆ์จังหวัดหมายถึงเจ้าคณะจังหวัดรวมอีกทั้งหมดหกสิบสามจังหวัด
ครับ
ให้จัดพระ จังหวัดละสิบรูปหกสิบสามจังหวัดก็หกร้อยสามสิบรูปรวมแล้วมติของท่านก็จะแปลว่าสองร้อยรูปนี้จะมาเลยวันเวลาดังกล่าวก็จะมีพระมาพร้อมพร้อมกับฆราวาสตามตามที่คณะสงฆ์อนุมัติมาพอท่านอนุมัติอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ทางสำนักพุทธชาติก็รับรับมติของมหาเถรสมาคมเนี่ยเอามาไปปฏิบัติ ทีนี้เอาไปปฏิบัติเนี่ยเรายังทำไม่ได้นะครับพุทธมณฑลยังทำอะไรไม่ได้เลย ต้องนำเสนอนายกรัฐมนตรี
ครับ
ซึ่งนายกก็ให้ท่านรองนายกดูแลแทน
ครับ
ตอนนี้ก็ท่านรองนายกนิวัฒน์ธำรงบุญตรงไพศาล
ครับ
เป็นผู้ดูแลสำนักพุทธแห่งชาติ
อ่า
ก็จะมีคำสั่งคำสั่งสำนักนายกสั่งในนามของนายกรัฐมนตรี
ครับ
ท่านรองนายกก็ปฏิบัติการแทนนายก
ครับ
ก็แต่งตั้งหน่วยงานราชการ หลายๆหน่วยงานนะครับที่อยู่ในสังกัดเนี่ย
ครับ
ที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันเนี่ยมาเป็นกรรมการร่วมกัน
ครับ
เพื่อจะจัดงานให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ครับ
แต่ผมยกตัวอย่างเช่นสมมติว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็มาเป็นกรรมการด้วย
อ่า
เกี่ยวกับว่าเวลาใครมาปฏิบัติธรรมในพุทธมณฑลในช่วงวันที่สามถึงเจ็ดเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยหมอก็จะดูแลให้นะ
อ๋อจะมีการดูแล
อย่างกระทรวงมหาดไทยก็มีตำรวจมาคอยดูแลความปลอดภัยให้ผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศและผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็มาร่วมเป็นกรรมการกับเราด้วยคือว่ามาเพื่อความจงรักภักดีนะ
ความปลอดภัย ค่ะ
ครับ
อำนวยความสะดวกทุกอย่างเลย
อ่า
อย่างอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยก็ได้รับการแต่งตั้ง
ครับ
ให้มีหน้าที่ประชาสัมพันธ์จัดงานนี้
ครับ
ว่าในงานมีอะไรบ้างช่วงไหนมีอะไรยังไงใครจะทำบุญได้ยังไงจะมาร่วมกิจกรรมได้ยังไง
ครับ ครับ
มีอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของกรมประชาสัมพันธ์จะต้องไปประชาสัมพันธ์ต่อ โดยโดยสำนักพุทธเนี่ยเป็นคนคิด
ครับ
คิดแล้วก็เอาตรงนี้ไปเข้าที่ประชุมครับ อันนี้แปลว่าการจัดงานให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พุทธมณฑลเนี่ย หนึ่งองค์กรของคณะสงฆ์เป็นคนเห็นชอบให้จัดนะ พอจัดเสร็จแล้วสำนักพุทธแห่งชาติเนี่ยเป็นตัวจัดในการนำเรื่องเสนอ ทางนายก
ทางนายกค่ะ
แต่งตั้งกรรมการร่วมรับผิดชอบนะ
ค่ะ
รวมแล้วกรรมการเนี่ยปลัดกระทรวงมาเกือบหมดเลยครับแล้วก็ผู้บัญชาการต่างๆก็มาเป็นกรรมการด้วยเพราะงั้นแปลว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ทุกหน่วยงานเข้ามาร่วมกันในในพุทธมณฑลอันนี้คือที่มาของของไอ
การเริ่มต้นการจัดงาน
การจัดการจัดงานว่าไม่ใช่อยู่แล้วเอ๊ะพุทธมณฑลจะจัดเองโดยพลการไม่ได้เพราะว่ามันเป็นงานที่ต้องช่วยกันทั้งประเทศนะครับครับ
ค่ะ งานใหญ่เลยนะ ใช่
แต่ว่าเราจัดเนี่ยเราจัดรวมกันทุกๆหน่วยงานมารวมกันที่พุทธมณฑล
ครับ
เพียงแต่ว่าพุทธมณฑลนั้นเป็นตัวประสานเป็นตัวจัดเป็นตัวอำนวยความสะดวกให้กับหน่วยงานเหล่านั้นมาช่วยกันในพุทธมณฑลครับ
และเป็นเหมือนจุดรวมและศูนย์กลางของพุทธศาสนิกชนด้วยถึงมาที่นี่พูดถึงตัวงานแล้วก็คือเริ่มจริงๆไม่ใช่ห้าธันวาแต่เป็นสามเลย
ครับ ครับครับ ครับ
เริ่มตั้งแต่สามธันวา
คือคือปฏิบัติธรรมเนี่ย พระที่มหาเถรสมาคมอนุมัติให้มาเนี่ยจะมาปักกลดอยู่ในพื้นที่เลย
ค่ะ
อืม
และตื่นตั้งแต่ตีตีสี่นะปฏิบัติธรรมกิจวัตรของคณะสงฆ์นะครับ
ครับ
ค่ะ
อาจจะตั้งแต่
สวดมนต์
สวดมนต์อาจจะ
สวดมนต์ปฏิบัติธรรม
ต่างๆตลอดแล้วก็สามทุ่ม
ครับ
ค่ะ
แต่การทำครั้งนี้นะมันมีฆราวาสร่วมด้วยฆราวาสก็จะมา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 อยู่ในตึกปฏิบัติธรรมมีเต็นท์มีตึกของพุทธมณฑลเต็มไปหมดในพื้นที่
ค่ะ
แล้วก็ถึงเวลาปั๊บก็จะจัดกิจกรรมกันที่หน้าองค์พระใหญ่
ครับ
หรือก็ที่มันจะมีเต็นท์มีศาลา
ค่ะ
อ่า
ในในในช่วง
ครับ
สามถึงเจ็ดธันวาเนี่ยครับ
ครับเห็นท่านผอพูด บรรยายตรงนี้ผมนึกไปถึงว่าการจัดงานแต่ละครั้งเนี่ยเราจะมีประธานฝ่ายสงฆ์มีประธานฝ่ายฆราวาสอย่างเงี้ยนะครับ
ถูก ครับครับ
ฝ่ายฝ่ายฆราวาสก็จะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานราชการ
ครับ ครับ
นะครับทางฝ่ายสงฆ์ก็จะมีกรรมการมหาเถรสมาคม
ครับ
มี พระสงฆ์พระราชาคณะอะไรต่างๆที่มาร่วม
ครับในในการจัดครั้งนี้เนี่ยมติมหาเถรสมาคมก็กำหนดเลยนะว่าประธานฝ่ายสงฆ์นี่คือสมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานฝ่ายสงฆ์แล้วรองประธานฝ่ายสงฆ์ก็สมเด็จวัดปากน้ำ
จ้าครับที่ปฏิบัติหน้าที่ ครับ
อ่าซึ่งจะเป็นรองประธานนอกนั้นก็เป็นกรรมการ
เป็นกรรมการ
ร่วมกันหมดเพราะฉะนั้นฝ่ายสงฆ์ก็จะมีประธานฝ่ายสงฆ์
ครับ ครับ
แล้วฝ่ายฆราวาสก็จะมีท่านนายกท่านรองนายกเป็นประธาน
จ้า ครับ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่า คืองานงานที่มันเป็นงานเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ใช่ครับเทิด
ค่ะ
เพราะนั้นองค์กรทุกองค์กรร่วมมือแล้วก็สูงสุดเป็นประธาน
พระเกียรติ ครับ เพื่อถวายความจงรักภักดีแล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศลด้วย
ทั้งนั้น ครับผม ครับครับนะครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นงานนี้คุณบุตรครับผมว่ากิจกรรมทุกปีของสำนักงานพุทธมณฑลนั้นไม่ใช่ธรรมดานะครับเพราะแต่ละปีนั้นคนเข้าไปร่วมงานกันมหาศาล
ค่ะ ใช่ค่ะ เออ
นะครับทราบว่าแต่ละปีนั้น
เยอะมาก
ญาติโยมหรือพุทธบริษัทเนี่ยที่เข้าไปปฏิบัติธรรมนี่แน่นพุทธมณฑลซึ่งจะจัดเป็นโซนๆเอาไว้
ครับ
นะฮะมีเต็นท์มีกลด มี สิ่งอำนวยการห้องน้ำรองรับอะไรเยอะทีเดียวนะฮะ
ครับมีมีมี
ครับ
ครบพร้อมทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง ครับผมครับ
ครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ แล้วเรากลับมาพบในเรื่องของการจัดกิจกรรมในสำนักงานดีกว่านะคะเดี๋ยว
ครับ ครับ
ครับครับ
ครับ
พักชมโฆษณาสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวไปเจาะรายละเอียดกันครับ
ครับครับ ครับ
ค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ พูดถึงงานที่ใกล้จะเกิดขึ้นวันนี้ก็ประชาชนเข้ามาเยอะมาก
ครับ
สถานที่ความการเตรียมความพร้อมของสำนักงานพุทธมณฑลล่ะคะ มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน
ครับ คือคือขณะนี้เนี่ยก่อนจะเตรียมที่พุทธมณฑลเนี่ยผมขออนุญาตเลยไปนิดนึง
ค่ะ ได้ค่ะ
คือคือหลังจากที่พระท่านนายกรัฐมนตรีตั้งกรรมการแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
คณะกรรมการก็มีการประชุมกันแล้วนะประชุมที่ทำเนียบรัฐบาลเลยนะ
ครับ อ๋อฮะ
ทั้งหมดเข้าประชุมเลยปลัดกระทรวงผู้แทนกรมต่างๆเข้าประชุมกัน
ค่ะ
เป็นร้อยนะครับที่ประชุมรวมก็จะจะจัดงานตรงนี้แหละคราว
ครับ
ค่ะ
นี้ประชุมแล้วก็แบ่งงานว่าใครรับผิดชอบเรื่องอะไรทุกคนก็รับไปปฏิบัติหมดแล้ว
อ่า ครับ
ทีนี้มาถึงพุทธมณฑลนะใน
ค่ะ
ฮะ
ช่วงวันวันที่สามเนี่ยว่าจะต้องมีอะไรบ้าง
ครับ
อืม
พุทธมณฑลนี่มันเป็นตัวเป็นตัวกลางทั้งหมดเลย
ค่ะ
ว่าหน่วยงานไหนทำอะไรไม่ได้ก็มาหาพุทธมณฑลพุทธมณฑลก็อำนวยความสะดวกให้
อ่า อ๋
ทีนี้ในเรื่องของพุทธมณฑลเนี่ยเราก็จะเปิดเขาเรียกว่ารับลงทะเบียน
ครับเออ
อืม
ทั้งพระทั้งฆราวาสในวันที่สามเลยนะ
ค่ะ
จุดตรงนี้สำคัญนะฮะท่านผ
อ๋อ
ครับคือ
อ
ค่ะ
จุดตรงนี้การที่ลงทะเบียนเนี่ยหลายคนที่เคยเข้าไปแล้วจะรู้แต่ถ้าคนที่ยังไม่เคยเข้าไปหรือยังไม่เข้าใจว่าพุทธมณฑลดำเนินการยังไงการอำนวยการตรงนี้จัดยังไง
ครับ ครับถูก ถูก ถูก คืออย่างนี้ ผมอยากประชาสัมพันธ์ให้ คนที่ยังไม่เคยไปนะครับว่า
ฮะ
ค่ะ
ถ้าไปแล้วเนี่ยท่านจะไปไม่ถูก
ใช่ครับ
ท่านก็พุทธมณฑลจะมีป้อมยามอยู่
ครับ
ค่ะ
และป้อมยามเราเนี่ยจะมีรถรถรถยามรถมอเตอร์ไซค์จะนำนำไปเลยถ้ามาเป็นคณะก็
ครับ ฮะ ครับ
อ๋อ
จะนำคณะไปนำ
ค่ะ
ครับ
รถนำอะไรไปเงี้ย
โอ้อำนวยความสะดวกอย่างนี้เลย
ท่านต้องจอดจอดถามเลยว่าจะไปลง
อ่า
อืม
ทะเบียนปฏิบัติธรรมนี่ไปที่ไหน
ไปที่ไหน
อ่าครับ
จะไปพบผอ.พุทธมณฑลนี่ไปที่ไหนเพราะบางทีมันต้องโทรศัพท์ถามกันก่อนนะ
อ่า ค่ะ
ครับครับ
หรือจะไปไหนเนี่ยให้บอกเลย
อ่า
ฮะ
ค่ะ
จอดที่ป้อมยามแล้วก็ถามถามเสร็จแล้วยามก็จะเป็นคนนำไป
ครับ ครับ
เพราะผมจะมีวิทยุติดต่อในพุทธมณฑลตลอดนะครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้ว
ครับ
อืม
ถามยามยามจะรู้หมดเลยเพราะว่าเขามีวิทยุสื่อสารกัน
ฮะ
ครับผม
ครับอันนี้คืออำนวยความสะดวกให้กับพุทธบริษัทที่จะ
อ๋อค่ะ
ใช่เพราะว่าเรามีหลายตึกหลายสถานที่เพราะ
เข้าไปร่วม ใช่ใช่
ค่ะใช่
ฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านหลงในพุทธมณฑลเนี่ยท่านก็ดมมองดูที่ว่าเดี๋ยวยามอยู่ตรงไหนหรือเจ้าที่ของเราอยู่ที่ไหนให้ไปหาเขาแล้ว
เจ้าหน้าที่ ค่ะ
อ่า
เขาก็จะวิทยุเขาเรียกว่าวิทยุติดต่อ
ค่ะ
อืม
เป็นการภายในของพุทธมณฑล
อ๋อ ค่ะ
จะโทรถึงกันบอกกันว่าไอ้ผอ.อยู่ตรงไหนวันนี้เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจะทำอะไรยังไงแบบนี้เราจะสั่งการทางวิทยุได้เลยแต่
ค่ะ อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ท่านเข้าไปก็มองมองแล้วกันนะครับว่ายามอยู่ตรงนี้หรือคนของพุทธมณฑลอยู่นี่ก็ไปหาเลยแล้วก็ถามเลยไม่งั้นแล้วท่านจะไปไม่ถูก
ค่ะ เจ้าหน้าที่เนาะอืม
ครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะบางคนนี่เข้าไปในนั้นน่ะเส้นทางที่จะเข้าไปพุทธมณฑลเนี่ย
ค่ะ
จะมีซอยแยกเยอะ
ครับบางทีมันก็ไปนู่นไปตึกหอสมุดบางทีไปตึก
นะฮะเพราะฉะนั้น นะ
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์อันนี้ก็ไป
ครับ
สวนธรรมอันนี้ก็ไปตึกอาคันตุกะตึก
อืม
ครับ
สมเด็จสังฆราช
ครับ
ค่ะ
ที่ประชุมมสตอนนี้ที่ประชุมมสนี่อยู่ในพุทธมณฑลครับ
โอ้อยู่ข้างในเลยนะฮะตอนนี้
สมเด็จสมเด็จวัดปากน้ำไปสร้างให้แล้วท่านจะประชุมทุก
อ๋อ
อ๋อ
วันที่สิบ
ครับครับ
ค่ะ
มีงานเกี่ยวกับทางศาสนาที่มันจำเป็นต้อง
อืม
ค่ะ
ตัดสินใจเป็นนโยบายทางพระพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ
ก็จะมีการประชุมกันทุกวันที่สิบคล้ายๆกับครมเหมือนกันครับ
อืม
เป็นคอรมอพระ
ค่ะ
ครับครมสงฆ์ครับ
คอรมอ
อ๋อ
ครับ
สงฆ์
คอรมอสงฆ์
ครับ ครับเพราะ
ครับ
พูดถึงแล้วพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากตั้ง
ฉะนั้น
สองพันห้าร้อย ไร่
ครับใช่ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องจัดเตรียมเจ้าหน้าที่แล้วก็ความพร้อมทุกอย่างไว้อย่างดีเลย
ใช่
ใช่ทีนี้ผมก็เลยกลับมาดูว่า
ผมพูด ครับ
ลงทะเบียนเนี่ยที่ท่านถามผมนะ
ครับท่าน
ค่ะ
เราจะจัดให้ลงทะเบียนสงฆ์ก็จะไปลงทะเบียนแล้วก็จะไปที่ที่สวนที่สวนธรรมก็จะมีสวน
ครับ
ค่ะ
ธรรมนะให้ท่านปักกลด
อืม
อ๋อ
ใต้ต้นไม้มีห้องน้องห้องน้ำอะไรเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปเลือก
หมดนะ
ก็คือแยกโซน
ทำเลกันเอาเอง
ครับส่วนฆราวาสก็จะไปให้อยู่ตึกปฏิบัติธรรม
กัน อืม
ครับ
อาคารพิพิธภัณฑ์บ้างมี
ค่ะ
นะ
ที่พักอาหารการกินมีพร้อมหมด
โอ
ค่ะโอ้โ
้
นะ
ครับ
ห
ครับ
เรียกว่าเป็นงานนี้รองรับรองรับ
แล้วตลอด
เออ
มหาชนอย่างมหาศาลเลยนะฮะ
ครับแล้วก็เราจัดให้มันใหญ่ที่สุดเพราะว่าเราทำเพื่อ
อืม
อืม
ในหลวงนะทุกคนมาด้วยความสบายใจ
ครับเพราะปีนี้ก็ เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบหก พรรษา
ครับผม
นะถือว่าปีนี้ต้องจัดให้ยิ่งใหญ่
อืม
ครับ
แล้วก็ท่านสาธุชนที่ดูรายการอยู่
ครับ
นะฮะถ้าหากว่าสนใจอยากจะไปร่วมก็ไม่ยากนะครับพุทธมณฑลเนี่ยมีการบริการรองรับอย่างดีโดยเฉพาะท่านผอ.วรเดชตอนนี้
ครับ ครับ
ทำหน้าที่
ครับ
เต็มที่นะครับแล้วก็เตรียมรองรับให้ญาติโยมไปร่วมกันมากๆ
ครับ
ค่ะ
นะครับไปไหว้องค์พระ
ครับ
หลวงหลวงพ่อพุทธมณฑล
พระสักยมุนีใช่ไหมคะ
ครับ
นะครับ
พระองค์ใหญ่
นะองค์ใหญ่แล้วปกติก็มีคนไปไหว้ทุกวันอยู่แล้วนะฮะ
ก็มีทุกวันนะครับเพราะว่าเราเปิดตลอด
ครับ ใช่ครับ
วันวันวันเสาร์อาทิตย์ก็คนก็เยอะ
ครับ การการบริการของพุทธมณฑลเนี่ยเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับวันธรรมดา
เอ่อวันธรรมดาเปิดตั้งแต่หกโมงเช้า
หกโมงเช้า
ครับ
อืม
เลยนะฮะ
ครับครับ
ตั้งแต่เช้า
ครับ
คือถ้าเกิดมีรายการพิเศษเนี่ยเราเปิดตั้งแต่หน่วยตีสี่เลย
เลย ค่ะ ตี
โอ้โห
เพราะว่าบางบางทีมันต้อง
สี่อ๋อ
บริการยี่สิบสี่ชั่วโมง
บริการประชาชนครับเพราะ
ค่ะ
หรือเปล่าครับเนี่ย
ว่าบางทีเขาก็ไปปฏิบัติธรรมนะ
ครับครับ
เขาบางทีอาจจะไปเยี่ยมไปอะไรกันเนี่ยเราก็ต้อง
อ๋อ
ฮะ
เปิดนะ
ค่ะ
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมอย่างประเภทนะว่า วันสำคัญอย่างเช่นว่าวันวันเฉลิมอะไรเนี่ยเราก็
ค่ะ
อืม
ปิดห้าทุ่มหรือหกทุ่ม
ฮะฮะ
ถ้าปกติแล้วก็สิบแปดนาฬิกาแล้วก็ปิดละ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่ามันมันเกี่ยวกับไอ้
อ๋อ ความปลอดภัยหรืออะไรด้วย
รักษาความปลอดภัยนะครับ
ครับ
ค่ะ
แก่ผู้ปฏิบัติธรรม
ทีนี้ผมกราบเรียนว่าเอ่อนอกจากเราจะมีเวียนเทียนไหว้พระ
ครับ
นะครับถวายสังฆทานด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับภายในพุทธมณฑลเรามีบริการด้วยใช่ไหมฮะ
ครับมีครับ
เกี่ยวกับใครอยากจะไปทำบุญเกิดสะดวกใจวันนี้พาครอบครัวพาลูกหลานพาญาติโยมไปร่วม
อืม ค่ะ
ถูก
นะครับไปทำบุญที่นี่ก็ได้เหมือนกัน
ครับคือ
มีพระไหมครับ
คือคือจอดที่ที่ที่จอดรถนะครับที่หน้าองค์พระใหญ่
ค่ะ
นอกพระใหญ่
นะครับ เขาจะมีตึกอำนวยการอยู่นั่นแล้ว
อ่า
อ๋อ
พุทธมณฑลนี่เราจะนิมนต์นิมนต์พระจากวัดต่างๆมาคอยบริการอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
หมุนเวียนกันมา
จะครับใช่
อืม
ฮะ
ใครอยากจะทำบุญถวายสังฆทานก็ไปจุดถวายสังฆทาน
ค่ะ
อ่าฮะ
จะไปไหว้พระก็ไปไหว้พระ
ครับ
จะไปเยี่ยมชมสถานที่ก็เราจะมีรถ
ครับ
นำไปด้วยถ้าเกิดมาเป็นองค์คณะ
ครับ
ค่ะ
ใหญ่ๆนะ มีมีมีไกด์นำไปด้วยอีกต่างหาก
อ่ามีไกด์นำ
พาแนะนำสถานที่ให้ดูให้ชมนะ
อ๋อ
ครับ
เสร็จแล้วก็พามาจอดในที่จอดรถ
อืม ครับ
จอดรถเนี่ยอาจจะไปจอดอาคารพิพิธภัณฑ์หรืออาจ
อืม ค่ะ
อ่า
จะจอดที่ลานพระองค์ใหญ่พระประธาน
อ๋อลานพระ
อ่า
แล้วแต่แล้วแต่ท่านสมัครใจจะไปอยู่ตรงไหน
ค่ะ อ
แล้ว
เออแล้วอย่างท่านผอครับอ่าอย่างในพิพิธภัณฑ์เนี่ย
ืม ค่ะ
ครับ
ความเข้าใจของชาวบ้านเนี่ย ไม่ค่อยรู้จักแม้แต่ตัวผมเองผมยังไม่เคยเข้าไปเลย
ถูกครับ
ว่ามีอะไรแสดงอยู่ใน
มันคือยังไง
คือ
พิพิธภัณฑ์บ้าง
ใช่ฮะใช่คุณ
คืออย่างนี้
ใช่ไหมคะ
คือผมผมก็รับ
บุตรอ่า
ค่ะ
รับนโยบายนี้มา
ครับท่าน
ทีนี้ทางผู้บังคับบัญชาผมนะครับผู้อำนวยการพุทธชาติเนี่ยก็สั่งแล้วเวลานี้ว่าให้ปรับปรุงอาคารพิพิธภัณฑ์ทางพระพุทธ
ครับ ฮะ อืม
อืม
ศาสนานี่นะ
ครับ
ค่ะ
โดยงบประมาณถึงสิบล้าน ก็จะ
นะ
ค่ะ
จัดคือท่านไปตรงนั้นปั๊บจะเห็นเลยว่ามีมีพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับศาสนาพุทธตั้งแต่
ครับ
อืม
อดีตจนถึงปัจจุบัน
อ่า
ค่ะ
สมเด็จสังฆราชตั้งแต่สมัยโบราณมาจนถึงปัจจุบันนี้
ครับครับ
ก็จะมีเกี่ยวกับความรู้ไปแบบเป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองนะ
อ๋อ ค่ะ
เป็นครบวงจร
อืม ครับ
ซึ่งคนทั่วไปขณะนี้ยังไม่ค่อยจะรู้ว่ามีอยู่
ไม่รู้ผมก็ไม่ทราบ
ในในนั้นเพราะนั้นต่อไปนี้ก็ทางพุทธมณฑลก็ เวลาจะจัดกิจกรรมหรือเวลาจะมีการถ่าย ละครถ่ายอะไรเนี่ยเราก็จะเชิญชวนไปถ่ายนะถ่ายเสร็จแล้วก็
อืม
อ๋อ
เนี่ยถ่ายที่พิพิธภัณฑ์พระพุทธศาสนาคนทั่วไปจะได้รู้ว่า
พิพิธภัณฑ์ด้วย
ครับครับ
เนี่ยพิพิธภัณฑ์เรามีอะไรบ้าง
นั่นน่ะสิฮะ
ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านก็จะรู้แต่ถ้า
ครับ
ค่ะ
ท่านไปไปพุทธมณฑลเนี่ยไปปฏิบัติธรรมท่านจะเห็นป้ายนะ
อ่า ครับ
ป้ายจะบอกเลยอันนี้ไปหอสมุด
อ่า
อ่า
เฉลิมพระเกียรติของพุทธมณฑล
ค่ะ
ครับ
อันนี้ไปตึกปฏิบัติธรรมอันนี้ไปตึกพิพิธภัณฑ์มันจะรู้เลยว่าเออมีอะไรบ้างนะ
อ่า ครับ ทีนี้อยากจะให้ท่านเชิญชวนว่าหอสมุดของเราเนี่ยให้ความรู้อะไรบ้างมีองค์ความรู้อะไรเกี่ยวกับพุทธศาสนาบ้าง
คือหอสมุดเนี่ย มันให้ความรู้แบบ คือ ถ้าเข้าไปนะเข้าไปเหมือนเหมือนกับหอสมุดของมหาวิทยาลัยเลยนะ
อ่า
มีทุกอย่างในนั้นเลยนะ
อ๋อ
มีทุกอย่าง
มันว่าตำราต่างๆจะจะได้รับการบริจาคมาหรือว่าทางทางพระเนี่ยจะให้
ค่ะ
ครับ
งบประมาณมาจัดจัดซื้อจัดหาไว้รอประชาชนมาใช้บริการ
อ่า อ่า
ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาอย่างเดียวนะ
อืม
ครับ
อย่างอื่นก็ไปดูได้นะ
ค่ะ
อย่างอื่นก็มี
อย่างเราร่วมกันกับมหาวิทยาลัยไอ้ไอ้ ที่อยู่ติดกันครับ
ศิลปากรมอ่ามหาวิทยาลัยมหิดลใช่ไหม
มหาวิทยาลัยมหิดลนะ
มหิดลอ๋อใกล้
คะอยู่ศาลา
ร่วม
กัน
ยา
กันจัดจัดห้องสมุดตรงนี้
ครับ
ค่ะ
เพื่อไว้รองรับประชาชนที่จะไปศึกษาไปดูอะไรได้แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเกี่ยวกับทางศาสนาแต่สาขาอื่น
อ่า ครับ
อืม
ก็มีนะก็
ค่ะ
อืม
มีตึกหอสมุดซึ่งคณะสงฆ์เป็น
ครับ
ค่ะ
คนสร้างให้นะใหญ่โตมากครับ
นะ
อืม
ยังยังขาดอยู่อีกอย่างนะท่านผอในนั้นมีโรงเรียนไหมครับ
ค่ะ
โรงเรียนเนี่ยก็คือมันเป็นสำนักปฏิบัติธรรม
อ๋อเป็นสำนักปฏิบัติ
สำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะนิมนต์พระมาจา
ค่ะ
อ่า
กวัดต่างๆพระวิทยากรนะตั้งแต่ตีสี่จะมีพระแล้ว
ครับ โอ้
อืม
ตีสี่ถึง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 หกโมงจะรูปหนึ่งแล้ว
ครับ
ค่ะ
หกโมงถึงสองโมงสองโมงจะมีพระหลายๆรูป
ฮะ
นิมนต์มาแล้วก็จ่ายเป็นค่านิยภัตท่านไปค่า
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
น้ำค่าอะไรไปเนี่ย
ครับค่ารถค่าลา
เราเราจัดให้ถามว่ามีโรงเรียน
อืม
อืม
ไหมนี่เราถามว่าเราเป็นสำนักปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ครับ
ปฏิบัติธรรมมีสามวันห้าวัน
อืม
หรือจะมาวันสองวันเราก็ไม่ว่าแต่ถ้า
อืม
ค่ะ
มาเป็นกลุ่มเป็นคณะนี่ส่วนใหญ่จะทำหนังสือแจ้งมาก่อนนะ
เอาแล้วที่พักอาหารล่ะครับ
อืม
ที่พระอาหารก็พุทธมณฑลจัดให้
มีพร้อม
จัดให้อะ
อืม
ถ้าสมมติว่าหน่วยงานนี้โรงเรียนสมมติโรงเรียนนะ
ครับ
ค่ะ
โรงเรียนอยากจะมาปฏิบัติธรรมทำหนังสือมาเลยว่ามาร้อยคน
อ๋อ
ช่วงวันนั้นถึงวันนั้นเราก็
อ๋อ
อ๋อ
จะบรรจุเข้าในตารางของพุทธมณฑลเลยว่าเอา
ค่ะ
โอ้สะดวก
เบิกอาหารมาจัดให้ที่ยงที่อยู่อะไรเพราะ
โอ้พร้อม
ครับ
งบประมาณเราได้รับจากรัฐบาล
เลย ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มีงบสนับสนุนด้วย
ซึ่ง ใช่ครับใน
ค่ะ
อืม
แต่ละปีจะมีอย่างนี้
ครับ
อืมคือกิจกรรมก็
สามารถจะรองรับ
เยอะ
ผู้ปฏิบัติธรรมได้
เคยไปไหมครับคุณบุตร
เคยไปแต่องค์พระใหญ่
ปีนี้ต้องลองสักปีหนึ่ง
อ่า
คือคือคนทั่วไปไม่รู้
ใช่ค่ะ
อ่าครับ
นะครับ
ค่ะ
รู้เฉพาะโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆที่โรงเรียนไหนรู้แต่
อ่า
ค่ะ
หานี้เราก็พอใจแล้วแหละเพราะว่างบประมาณที่เราได้มาเนี่ยเป็น
อืม
อืม
ค่าอาหารวันละ
ค่ะ
หกสิบบาทเนี่ยที่ที่จัดให้นักเรียนนี่นะ
ครับครับ
อ่ามันก็บทตามที่เข้าอบรมปฏิบัติธรรม
อืม
ครับ
ค่ะ
มันจะมาประจำเลยครับบางทีก็อาทิตย์อาทิตย์นี้โรงเรียนนั้นมาอาทิตย์นั้นโรงเรียนมาทีมา
ครับ ฮะ
เราก็รับได้เราก็รับแล้วก็หมายถึงว่า
ค่ะ
ครับ
มันเต็มแล้วก็บอกว่าเปลี่ยนเวลา
ฮะ
อืม
ฮะ
เปลี่ยนเวลาให้ก็มามาช่วงหลัง
ครับ
ค่ะ
เราจะมีรันไว้ว่าจะมีตารางเลยว่าช่วงนี้โรงเรียนไหนมาโรงเรียนไหนนะ
อ่า
ครับ
แล้วเราก็จะมีพระวิทยากรประจำ
ค่ะ
อ่า
ร้านอาหารเราก็จะมีแม่ครัวทำให้
ค่ะ
ครับ
เราก็จะดูแลส่วนยงยามก็จะตั้งคอยดูให้ตลอดครับ
อ่า คือดูแลความพร้อมให้ทุกอย่าง
แม่
ถูกครับ
แม่
ทั้งอาหารการกินและความปลอดภัย
โอ้สะดวกดีเหลือ
ครับใช่
โอ้เยอะมาก
เกินความจริงรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาคุยกันต่อนะครับท่านผอเราพักเบรกสักครู่แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะ
เยอะเลย ใช่ ค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ
ครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ในช่วงนี้ค่ะอยากจะให้ท่านผอวรเดชนะคะ ได้พูดถึงตัวกำหนดการที่จะจัดงานในวันเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะ ที่จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เลย
ครับ
ค่ะ
ก็เอาวันที่สามนะครับวันแรกของวันที่สามเนี่ย
ค่ะ
เก้าโมงเช้าเนี่ยก็จะมีการลงทะเบียน
ค่ะ ค่ะ
การลงทะเบียนก็จะแยกเป็นระหว่างพระกับระหว่างฆราวาสนะพระเราก็จะไปสวนธรรมฆราวาสก็จะไปตึกปฏิบัติธรรมนะ
พระกับฆราวาสอ่า ค่ะ อ่า
ลงทะเบียนไปตั้งถึงนู่นสิบเจ็ดนาฬิกา
อ๋อรับลงทะเบียนยาวเลยทั้งวันเลย
ไปทั้งวันเลยนะลงทะเบียนแล้วให้พักตามตามอัธยาศัยพระก็จะปักกลดแล้วก็จะปฏิบัติธรรมไปเรื่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
พอถึงสิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยผู้ร่วมปฏิบัติธรรมก็จะมาพร้อมกันณ
อืม
สวนโดม พุทธธรรมของพุทธมณฑล
อืม
ก็จะเป็นแบบว่าศาลาใหญ่เลยนะหมายหมายถึงว่าเราจะกางเต็นท์ไว้ให้
ศาอ๋ออยู่ในศาลาใหญ่ๆ
ในเต็นท์ในเต็นท์หลังใหญ่เลยในนั้นเลยมามารวมกันเสร็จแล้วก็
อ๋อค่ะ
เราก็นิมนต์พระพรหมเวทีนะฮะ
ค่ะ
กรรมหากรรมการมหาเถรสมาคม
อืม
มาเป็นประธาน
ค่ะ
ในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย แล้วมีผู้อำนวยการสำนักพุทธชาติเป็นประธานฝ่ายฆราวาสมาทำพิธีกล่าวรายงานแล้วก็ทำพิธีเปิดปฏิบัติธรรม
อืม ค่ะ อ๋อเปิดงานในวันที่สามเลยด้วยอืม
ครับการเปิดปฏิบัติธรรมนะ
ค่ะ
ก็โดยพระผู้ใหญ่กรรมการมหาเถรสมาคม
ค่ะ อ๋อ
กรรมการมหาเถรสมาคมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีพระพรหมเวทีนะครับมาประกอบพิธีบวช เนกขัมมะซึ่งคล้ายๆกับพูดง่ายๆคือว่าบวชสุภาพสตรีนะ
ค่ะ อ๋อ
นุ่งขาวห่มขาว
บวชพราหมณ์ชี
นุ่งขาวมาบวชชีพราหมณ์
ครับครับ
บวชชี
อะไรอย่างนั้น
นั่นนะ
พราหมณ์
ใช่ไหมคะ
ครับครับ
ชีพราหมณ์
อืม
เสร็จแล้วก็ผู้อำนวยการพระพุทธแห่งชาติก็
ค่ะ
จะกล่าวรายงาน
อืม
จนกระทั่งถึงเวลาสามทุ่มก็จะเสร็จพิธีการตรงนี้ไปนะครับทีนี้ในช่วงหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนี่ก็จะมีพระผู้ใหญ่อีกรูปหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คือพระ ธรรมกิตติวงศ์
ค่ะ
ท่านจะมาปฐมนิเทศ
อืม
ว่ามันจะพูดบอกว่าการปฏิบัติธรรมในช่วงนี้จะทำอะไรยังไงบ้างพูดให้กับทั้งฝ่ายสงฆ์กับฝ่ายฆราวาสได้รับทราบว่าในช่วงแต่ละวันจะทำยังไงแบบไหนปฏิบัติตัวยังไงเรียกว่าเป็น
อ่าฝ่ายฆราวาส อ๋อเป็นเหมือนกำหนดการชี้แจงในแต่ละวันเลย
ครับ
ค่ะ
คือเป็นการปฐมนิเทศกับผู้มาปฏิบัติธรรมในช่วงนี้
อืม ค่ะ
นี่ก็จะจบไปวันที่สามแล้ว
อ่าค่ะ
พอไปวันที่สี่ตื่นเช้ามาในตีสี่เนี่ยทั้งพระทั้งฆราวาสเนี่ยจะต้อง
อ๋อ ก็ตื่นพร้อมกันตีสี่เลย
เขาจะมีสัญญาณระฆังระฆังปลุก
เอาสัญญาณระฆังปลุกอ่า
ขาปลุกให้ทำกิจส่วนตัวปฏิบัติธรรมนะปักกฎต่างๆเนี่ยก็จะนำผู้บวชต่างๆเนี่ยมาทำวัดสวดมนต์นะ
ค่ะ อืม
ที่ประรำพิธีสวนธรรมทำพร้อมกันนะครับแล้วไปถึงหกโมงเช้าเนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
พระสงฆ์ทำวัดเช้าณ รอบพุทธมณฑล
อ๋อค่ะ
โอ้
เสร็จแล้วก็เจ็ดโมงสามสิบก็จะ ให้พระสงฆ์รับบิณฑบาต
อ๋อมีบิณฑบาต
อืมบิณฑบาตด้วยนะฮะ
มีบิณฑบาตด้วย
ค่ะ
บิณฑบาต
ครับ
บริเวณพุทธมณฑล
พุทธมณฑล
ในวันที่สี่เนี่ยจะมีรัฐมนตรีพงเทพเทพกาญจนา
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับ
รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
ค่ะ
มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการทำบุญตักบาตรตอนเช้ามา
ครับ
อ๋อ
เรียกว่าจะมีคนเตรียมอาหารพุทธมณฑลจะเตรียมมาให้
ค่ะ อ๋อเตรียมไว้ให้
แล้วท่านก็รัฐมนตรีก็ทำบุญแล้วก็มีฆราวาสที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
ครับ
ค่ะ
จะมาร่วมทำบุญด้วย
ค่ะ
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยกรมประชาสัมพันธ์ก็จะเชิญชวนแล้วว่า
อืม
ครับ
จะมาทำบุญตักบาตรตอนเช้าก็มานะมันมันทำทุกวันนะทำบุญตักบาตรนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับ
วันที่สี่วันที่ห้าวันที่ห้ายิ่งเยอะนะ
แต่ก็วันนี้ก็
อย่างอย่างนี้เอ่อของใส่บาตรอย่างนี้ต้องนำมาเองหรือว่าทางพุทธมณฑลจัดไว้เป็นชุดๆครับ
วันเฉลิม ถ้าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ อ่าเราจัดให้
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นชาวบ้านก็เอาไป
อ๋อ
ต่างคนต่างเอามา
ถ่ายเอาไป
อ่า
ต่างคนต่างเอามาหิ้วมาจากบ้าน
ใช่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 ครับใช่
ค่ะ
ครับครับอ่ะใครมีศรัทธาอันไหนจะเป็น
อืม
ครับ
ข้าวหม้อแกงหม้อหรือว่าเป็น
ครับ พอพอทำบุญตักบาตรตอนเช้าเสร็จปั๊บเนี่ย
ค่ะ
ครับ
พระสงฆ์ที่ที่นิมนต์มาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะมามารับบิณฑบาตด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ท่านจะเข้าแถวแล้วก็เราก็มีพระสงฆ์ตั้งสองพันรูปจะทำบุญยังไงได้สองพันรูป
ค่ะใช่เพราะว่ามาจากทุกพื้นที่
ครับ
ทำก็ไปทำวันเฉลิม
เลย
ใช่
ทั้งวัน
อ่า
อ่า
ที่สี่ที่ห้าพระสงฆ์สองพันมามาบิณฑบาต
โอ้โห
ค่ะ
มาบิณฑบาตพอบิณฑบาตเสร็จแล้วท่านก็กลับไปก็ไปไปฉันเช้าเสร็จแล้วท่านก็ปฏิบัติธรรมอยู่ในพุทธมณฑลต่อไปนะครับแล้วหลังจากนั้นเวลาจะช่วงสิบนาฬิกาก็จะมี
ครับ
ประธาน เกี่ยวกับมหาเถรสมาคมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่ง ขณะนี้ก็คือสมเด็จสังฆราชผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนะ
ครับ
สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ก็จะมาเป็นประธาน ในพิธี
ครับ
ในพิธีเกี่ยวกับการจุดธูปจุดเทียนและผอ.ใหญ่ผู้อำนวยการสำนักพุทธชาติก็จะมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสจะมากล่าวรายงานว่า
ค่ะ อ่ะ
งานเกี่ยวกับวันเฉลิมเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างอันนี้เป็นการ
ครับ
อืม
เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
จนกระทั่งว่าเลยไปถึงพักเที่ยงบรรยายมันก็มีบรรยายคือคือพระเนี่ยบางทีไปปั๊บเนี่ยมันก็จะมีพระผู้ใหญ่มาบรรยายธรรม
ฮะ
บรรยายธรรม
ครับ
บรรยายธรรมตามที่พระผู้ใหญ่ก็จะมาบรรยายให้พระอีกสองร้อยรูป
นี่ ฮะ
สองพันรูปฟัง
อืมเหมือนก็ให้โอวาทหรือเปล่า
ค่ะ
ถูกเหมือนให้วาดเราก็จะคุยเรื่องธรรมะต่างๆเรื่องของคณะ
อ๋อ
ค่ะ
สงฆ์ไป
ครับครับ
อันนี้ก็เราเป็นฆราวาสเราก็นั่งฟังไปด้วยอะไรนี้
อ่าก็ดีได้ประโยชน์นะ
ก็ได้ครับก็ได้ประโยชน์ถือว่าฟังธรรม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
จนไปถึงสามทุ่มก็จะประจำกฎแล้วก็ผู้ปฏิบัติธรรมก็จะพักผ่อน
ครับ
ส่วนพระก็
ตามอัธยาศัยละอืม
ครับถูกแล้วก็ตีสี่วันรุ่งขึ้นวันที่ห้าอีกอันนี้วันนี้วันใหญ่สุดละวัน
ค่ะ
อ่า
เฉลิมนะ
ค่ะใช่
ก็
ครับ
ค่ะวันเฉลิม
จะตื่นนั่นแหละจะมีมีมีสัญญาณปลุกอีกนะพระเนี่ยทั้งพระทั้งฆราวาสเหมือนเหมือนเวลาเดียวกันตีสี่แล้วตั้งแต่ตีสี่แล้วแล้วก็หกโมงเช้าตอนนี้ก็จะมาเริ่มทำวัดเช้าแล้วก็จะมาที่ลานพุทธมณฑล
เป็นระฆังใช่ไหมคะ อ่า ค่ะ ค่ะ
มาเพื่อจะมารับบิณฑบาต
อ่า
ครับ
ในวันนี้เนี่ยประธานฝ่ายสงฆ์ ก็ ปกติแล้วประธานฝ่ายสงฆ์ก็จะเป็นผู้แทนสมเด็จพระสังฆราช
อ๋อ
ก็จะเป็นสมเด็จวัดปากน้ำนะมามาเป็นประธาน
ครับ
เราเป็นประธาน
แล้วก็ทางรัฐมนตรีเวลานี้กำหนดมาแล้วคือรัฐมนตรีสนธยาคุณปลื้ม
อ๋อครับ
อ๋อ
เดิมทีเดิมทีกำหนดเป็นท่านนายกพอดีท่านนายกก็ติดภารกิจ
รัฐมนตรีกระทรวง ครับ ครับครับ
เพราะว่าวันเฉลิมนี่ท่านต้องไปไปที่
อีกหลายจุด
อืม
อาจจะไปที่สนามหลวงอะไรเงี้ยอัน
หลายที่เลย
อ่าไปจุดเทียน
นี้เราจัดที่พุทธมณฑล
อ่า
เพราะว่าวันเฉลิมนี่เราจัดกันหลายๆแห่งพร้อมกัน
ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
คือในการประชุมครั้งนั้นเนี่ย
ฮะ
ท่านประธานบอกว่าเอ๊ะท่านนายกจะไปทางไหนดีอ่ะเพราะนายกต้องไปที่ใดที่หนึ่ง
อ่า
ใช่ไหมมาพุทธมณฑลแล้วอา
ค่ะ
<laughs> ครับ
จจะสนามหลวงอาจจะไม่อยู่อะไรแบบนี้คือทำแหละแต่ทำพร้อมกัน
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็เลยมอบรัฐมนตรีมาเป็นผู้แทนนะ
ครับครับ
ก็มาทำบุญให้กับในหลวง
อ่า
ที่ พุทธมณฑลแต่ถ้ามาที่นี่นะก็มันก็ภูมิใจอย่างหนึ่งว่ามีพระตั้ง
ที่พุทธมณฑล ค่ะ
สองพัน รูปแล้วก็มีไอ้ผู้ปฏิบัติธรรมอีก
ครับ
สองพัน ก็เป็น สี่พัน แล้ว
ใช่ใช่
มาร่วมกันแล้วก็มีฆราวาสมีคนเต็มพื้นที่
ใช่
ว่าคนจำนวน
ค่ะ
ที่เรียกว่ามาด้วยความจงรักภักดีนี่มีเยอะมากนะครับ
โอ้ครับครับครับ ก็ตรงนี้ทุกๆปีที่ผ่านมา
ครับ
ผมก็เคยไปร่วมนะครับแล้วก็ตื่นตาตื่นใจกับกับกิจกรรมของพุทธมณฑล
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ทีนี้บทบาทของพุทธมณฑลในความจริงมีมากกว่าที่คิด
ครับ
มีมากกว่าที่คิดหลายๆคนยังไม่ทราบนะคุณบุตรว่าพุทธมณฑลเขามีบทบาทเยอะ
ใช่
ครับครับ
การส่งเสริมทางด้านพุทธศาสนาหลายๆด้านความจริงครอบคลุมหมด
ค่ะ
ครับ
หลายๆอย่างแต่บางคนไม่ทราบว่าบทบาทเขาไปทำอะไรบ้างเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์
ทีนี้ขอเลยอีกนิดนึงนะไอ้วันที่ห้านี่ยังไม่จบ
ครับท่าน เชิญครับท่าน
มันยังมีกิจกรรมที่สำคัญอีกซึ่งซึ่งคนทั่วไปอาจจะไม่รู้
อ่า
อาค่ะ
ฮะ
อ่าพระที่มาด้วยกันเนี่ยมาปฏิบัติธรรมเนี่ยแล้วฆราวาสที่มาปฏิบัติธรรมที่พุทธมณฑลเนี่ย
กิจกรรมอะไรคะ ค่ะ
ฮะ
เวลาหนึ่งทุ่ม
หนึ่ง
สิบเก้า
หนึ่งทุ่ม
ทุ่ม
นาฬิกาเนี่ยที่ก็จุดเทียนชัยอะ
จุดเทียนชัยถวาย
อ๋อ
แต่เราจุดเทียนชัยถวายพรด้วยที่นี่มีมีวิธีจุดเทียนชัยเลยครับว่า
พร ฮะ อืมครับ
นะเพื่อทำให้กับในหลวงของเรานะผู้อำนวย
ครับ
ค่ะ
การสำนักพุทธชาติก็มาเป็นประธานข้าราชการก็จะแต่งเครื่องแบบ
อืม
เหมือนกันเลยกับที่ทำที่สนามหลวงอะไรนะ
สนามหลวงอา
พร้อมกันทั่วประเทศแต่ของเราเนี่ยนอกจากเป็น มีฆราวาสมีผู้ปฏิบัติธรรมแล้วก็มีข้าราชการมามาร่วมในพิธีด้วยแ
ค่ะ
ฮะฮะ
ต่ที่อื่นเนี่ยอาจจะไม่มีพระแต่ที่นี่มีพระ
ที่นี่มีพระ
อ๋อ
มีพระมีผู้ปฏิบัติธรรม
ใช่
ครับ
ค่ะ
รวมกันเป็นศูนย์รวมเดียวกันนะ
ฮะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นแหล่งบุญแล้วก็เป็น
อืม
ครับ
แหล่งที่เราจะทำงานร่วมเฉลิมพระเกียรติเพราะฉะนั้นรายละเอียดของการจัดงาน
ครับ
ค่ะ
ของ งานปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติของสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพุทธมณฑลเนี่ยนะครับจะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับเรามีทั้งพิธีสงฆ์ด้วยมีพิธีทางฆราวาสทางฝ่ายราชการด้วยร่วมกัน
ทางฆราวาสด้วยใช่
คืออย่างนี้ครับ
นะ
คือคือคือผมอยากจะให้พูดว่า
ค่ะ
รัฐบาลจัดที่พุทธมณฑล
ครับ
ไม่ใช่ว่าพุทธมณฑลจัดคือคือมันเป็นรัฐบาลจัดเพราะว่ามันเป็นคำสั่งนายก
รัฐบาลจัด เป็นคำสั่ง
แล้วทุกกระทรวงกระทรวงมาร่วมหมดเลยทหารตำรวจอะไรมาหมดเลยมา
ค่ะ เดินร่วมกันอา ค่ะ
อ่าครับ
ตามแล้วว่ามาทำกันที่นี่แต่
ฮะฮะ
อา
ว่ามากับเป็นผู้ปฏิบัติธรรม
เอาอย่างนี้ก็ถือว่าทางพุทธมณฑลจัดเป็นทางการ
ค่ะ
ก็
อืม
จัดตามตามที่รับมอบเป็นทางการครับรับมอบหมาย
ครับรับมอบหมาย ฮะ
อืม
ครับ
เป็นเป็นเป็นตัว
ค่ะ
อำนวยความสะดวกสถานที่แล้วก็
ฮะ
อืม
คือเราเป็นตัวจัดตรงนั้นครับ
ครับถือว่าเราเป็นคนทำงาน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับรายละเอียดช่วงท้ายรายการนี้
อา
คงสรุปกันว่า พุทธมณฑลจัดงานยิ่งใหญ่เฉลิมพระเกียรตินะครับปฏิบัติ
ครับ
ใช่
ธรรมเฉลิมพระเกียรติ
ทีนี้เลยจากวันที่ห้ากับหกกับเจ็ดเลยอีกสองวันก็
ครับ
ค่ะ
กำหนดการก็จะเหมือนกันอีกตื่นเช้าแบบเดียวกันเนี่ย
ครับ ครับ
อืม
เพราะว่าการปฏิบัติธรรมทางสงฆ์เนี่ยตื่นตั้งแต่ตีสี่
ค่ะ ตีสี่
และกิจกรรมของพระก็จะอาจจะเดินจงกรมทำสมาธิอะไร
ครับ
ค่ะ
ก็หวางท่านไปแล้ว
ครับ
อา
ตอนเช้าก็รับบิณฑบาตกับพระสองพันรูปอีกก็คือ
ค่ะ
ครับ
ชาวบ้านก็จะมาทำบุญตักบาตรส่วนรัฐมนตรีก็จะเวียนกันมาเป็นประธานประธานตามที่นายกจะมอบมาครับ
อืม ค่ะ อ๋อสลับในแต่ละวันอ
ครับ
ในแต่ละวัน
าค่ะ
จนกว่าครบ
ครับ
ค่ะ
เจ็ดวันเออครบถึงวันที่เจ็ดก็ถือว่ายุติกันไปครับ
ครบเลย อา ก็เหมือนกับว่าวันที่สามถึงวันที่เจ็ดนี้ได้ไปร่วมบุญร่วมงานและปฏิบัติธรรมด้วยชำระล้างจิตใจเราอีกครั้งหนึ่งด้วย
ครับครับ ครับครับ ครับ
ครับ
ค่ะและ
อ้าวได้ทั้งบุญได้ทั้ง
เนาะ ค่ะ
บารมีในการร่วมกันปฏิบัติธรรมนะครับถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับงานนี้ถือว่าเป็นงานทางการที่รัฐบาลจัดร่วมกับทางหน่วยงานราชการแล้วก็
ค่ะ สำนักงานพุทธมณฑล
ทางคณะสงฆ์ร่วมกันจัดนะครับถือเป็นงานที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นก็กราบเชิญชวนนะครับเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ติดต่อสอบถามได้รายละเอียดนะครับซึ่งเราจะมีรายการอย่างนี้พบกันเป็นประจำทุกๆวันเสาร์เวลา
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดโมงเช้าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านผอวรเดชช่างบุมากเลย ที่ได้เป็นเกียรติมาร่วมในการพูดคุยในวันนี้นะคะ ขอบคุณมาก
ครับครับครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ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 
ขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับ เราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ